เอายังไงดีนะจ๊ะพี่
ที่พ่อไกรทองพูดมาทั้งหมด ข้าเข้าใจ แต่พ่อเอ้ย ลูกข้าข้าก็รัก ที่ข้าทุ่มเททำมาหากินจนร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ลูกเมียสบาย แต่นี่ลูกจะไปเป็นเมียจระเข้ จะไม่ให้ช้ำใจได้ยังไง
เป็นกับผม กับผมก็คงยากทำใจจริงๆ แต่กับผมมีเรื่องสมมุติเรื่องหนึ่ง อยากจะเรียนถามพ่อกับแม่ขอรับ
ว่ามาเถอะพ่อไกรทอง
หากจนแล้วจนรอด พ่อกับแม่ยังไม่ยอมรับ แล้วแม่ตะเภาทองต้องทุกข์ใจหนีไปกับชาละวันอีก ก็ผมขอถามว่าพ่อกับแม่คิดว่า แม่ตะเภาทองจะมีความสุขหรือไม่ขอรับ
ไม่เด็ดขาด ลูกข้าข้ารู้นิสัย แต่ถ้าหนีไปจริง แม่ตะเภาทองคงต้องเสียใจไปทั้งชีวิต
แต่ถ้าเลือกอยู่ต่อแล้วต้องเลิกลากับชาละวัน แม่ตะเภาทองก็ต้องเสียใจเช่นกัน เช่นนั้นแล้วก็เท่ากับว่า คนที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกทุกข์อยู่คนเดียว ก็คือคนที่พ่อกับแม่รักที่สุดไม่ใช่หรือขอรับ แล้วพ่อกับแม่จะทนเห็นแม่ตะเภาทอง ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ไปทั้งชีวิตได้หรือไม่ขอรับ
อุ้ย
อุ๊ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
อุ้ย
ทำไมไม่รู้จักหลบ
ตัวเองนั่นแหละเป็นคนชนมันโทษคนอื่นได้ยังไง
นี่เถียงเหรอ
ไม่ได้เถียงแค่บ่นเฉยๆ
คนกำลังกลุ้มใจอยู่ด้วยอย่ามาทะเลาะกันเองเลย แล้วตกลงจะเอายังไงเนี่ยพี่
แล้วแม่สาครจะเอายังไง เอาอย่างนี้แหละ
เอาอย่างนี้แหละ
อาจจะไม่มีพิธีใหญ่โตสมหน้าสมตา แต่พ่อกับแม่ก็ขอให้ลูกทั้งสอง อยู่กินกันจนแก่จนเฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูกนะ
แค่คำอวยพรจากพ่อกับแม่ ถือเป็นมงคลสูงสุด ลูกไม่ต้องการอะไรแล้วเจ้าค่ะ
อืม
ขอพ่อกับแม่โปรดวางใจ กระผมจะดูแลแม่ตะเภาทอง ให้เหนือกว่าชีวิตของกระผมเองขอรับ
อืม
ข้าก็เชื่อเช่นนั้น ไม่เช่นนั้น ข้าไม่ยอมยกลูกสาวให้หรอก
อืม
ผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้ว ก็ไปกราบพ่อกับแม่สิจ๊ะ
โอ้ยเย็นเป็นสุขนะลูกนะ อ่า เอ้ย
ฝากน้องด้วยนะพ่อชาละวัน
ครับ
ประเดี๋ยวก่อน พ่อแม่เล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว ขอบน้ำใจเจ้านักที่ช่วยข้า
ถือเป็นการไถ่โทษในสิ่งที่ข้าเคยทำกับเจ้าก็แล้วกัน
เจ้าทำอะไร ข้านึกไม่ออก
อย่างที่เจ้าเคยบอกข้า ถ้าเราเป็นเพื่อนกัน เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก นับแต่นี้ ข้าขอทำหน้าที่เพื่อนที่ดีที่สุดก็แล้วกัน
ข้าก็จะเป็นเพื่อนที่ดีกับเจ้าเช่นกัน
ข้าไม่อยากจะคิดเลย ว่าพี่จะช่วยพูดให้แม่ตะเภาทอง จนพ่อกับแม่ยอมใจอ่อนได้
พี่เห็นว่าเมียไม่สบายใจเพราะเรื่องนี้ เมียเป็นทุกข์ จะให้ผัวนิ่งนอนใจได้อย่างไร ก็ต้องช่วยเหลือสิ
อืม กระบวนการพูดเข้าข้างตัวเอง ไม่มีใครเกินพี่เลยจริงๆ <laughs> ข้าเอง ก็ค้างคาใจมาตลอด ว่าพี่จะตัดใจจากแม่ตะเภาทองได้จริงหรือไม่ มาวันนี้ ข้าถึงได้รู้ว่าพี่ทำได้จริง
พี่ไม่ได้ช่วย เพียงเพราะตัดใจจากแม่ตะเภาทองได้หรอกนะ แต่ที่พี่ช่วย เพราะชาละวันแสดงให้เห็นว่ารักแม่ตะเภาทองจริง
อย่างไรหรือ
ด้วยฤทธิ์ของชาละวัน จะพาแม่ตะเภาทองหนีไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าทำเช่นนั้น ก็เท่ากับว่าเห็นแก่ตัว และไม่เห็นแก่ความสุขระยะยาวของคนที่ตนรัก แต่เมื่อชาละวันเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเอง ก็แสดงว่ารักแม่ตะเภาทองจริง พี่ถึงช่วยอย่างไรล่ะ แต่เจ้าสงสัยพี่เช่นนี้ พี่ต้องลงโทษเสียบ้างแล้ว เจ้าสงสัยไม่ผิดหรอก ใจพี่มีแต่แม่ตะเภาทองอยู่ แต่พี่จะไม่ทำผิดกับเจ้าอีกแล้ว นับจากนี้ เจ้าจะเป็นเมียคนเดียวของพี่ ตลอดไป
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง